สวัสดีค่ะแชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะแชร์ข่าวเล่าเรื่องพยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2563 สภาพอากาศวันนี้นะคะกรมอุตุแจ้งว่า สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนเหนืออีสานเจอฝนถล่มหนัก 80% นะคะระวังอันตราย กรมอุตุเผยภาคเหนืออีสานตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากส่วนกรุงเทพและปริมณฑลเมฆเป็นส่วนมากแต่มีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ฝุ่นละอองขนาดเล็กเนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง ดังนั้นการเกิดหรือการสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควัน ไม่มีหรือมีน้อย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือเมฆมากและมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงราย พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆมากและมีฝนฟ้าคะนอง80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬ นครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ยโสธร ร้อยเอ็ดอุบลราชธานีนครราชสีมาและชัยภูมิอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ชัยนาท นครสวรรค์ และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจันทบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมฆเป็นส่วนมากแต่มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประกาศณวันที่ 21 สิงหาคม 2563 เวลา 5 นาฬิกา